สวัสดีค่ะหนังตะลุงหญิงแอนนุยบัณฑิตตะลุงนะคะ รับงานการแสดงหนังตะลุงนะคะ เนื่องในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแกมเรื่อยงานแก้บนนะคะ ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะคะ ที่ไว้วางใจคณะหนังตะลุงหญิงแอนนุยมาโดยตลอดนั่นเองนะคะ เรามีทีมงานลูกคูที่พร้อมนะคะ และแอนเองก็ยังรับงานการรำมโนรานั่นเองนะคะ งานมงคลต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อได้เรามีทีมงานที่พร้อมนะคะ และแอนเองก็นอกจากว่ารับงานรำมโนราแล้วนะคะแอนก็ยังรับงานรำในเนืองโอกาสไม่ว่าจะเป็นโบสถ์คริสต์นะคะ ก็รำจินตลีลานะคะ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะคะ และก็มีการรำไทยนะคะรำอวยพรต่างๆนะคะ เนื่องในโอกาสต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะหนังตะลุงหญิงแอนนุยมาได้แอนยังรับงานเป็นพิธีกรนะคะทางในสนามผักสนามและก็บนเวทีและก็เป็นพิธีกรมวยด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อนะคะนักพากย์มวยยิ่งนะคะและแอนฝันว่าอยากเป็นนักร้องนะคะ และในที่สุดก็ได้ร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ฝากช่องติดตามก็คือใน TikTok หนังตะลุงหญิงแอนนุยนะคะ ในเพจ Facebook ไทยโชว์นะคะหรือว่าร้านกาแฟกับตันชาวลดานะคะ แล้วก็ใน YouTube หนังตะลุงหญิงแอนนะคะ ฝากเพลงตามรอยเท้าเจ้าแผ่นดิน เดือนดาวฟ้าดิน เพลงฝากใจฝากรักและเพลงสุดท้ายนะคะ ที่กำลังจะออกก็คือความทรงจำสุดท้ายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ